สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามครับเกี่ยวกับไรทะเลนะครับนะ มีเพื่อนสมาชิกถามกันเข้ามาว่าไอ้ไรทะเลเนี่ยที่เลี้ยง น้ำเค็มเนี่ย เวลาเราเอาไปให้ปลากินเนี่ยนะ มันเค็มไหมนะครับนะ <laughs> เออมีถามกันเข้ามาเยอะมากครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับนะไรทะเลมันก็เหมือนปลาทะเลเหมือนกุ้งทะเลที่เรากินนะครับนะมันอยู่ในทะเลก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้เค็มนะครับนะถ้าเราไม่ได้ใส่เกลือมันไม่เค็มหรอกครับ แล้วก็ไรไรทะเลเนี่ยมันมี ขนาดตัวที่เล็กมากครับ แล้วก็น้ำในตัวเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะครับ ปกติแล้วก่อนที่เราจะแพ็คส่งลูกค้าเนี่ยครับนะแล้วก็ แม้กระทั่งจะแพ็คแช่แข็งครับ เราจะมีการพักน้ำจืดก่อนนะเออ พักน้ำจืดก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไรสดเนี่ย พักน้ำจืดเสร็จปุ๊บเราก็จะบรรจุถุงครับนะเป็นถุงอัดออกไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ค่าความเค็มที่ไม่ได้เค็มเหมือนกับในบ่อที่เราเลี้ยงนะเออมันจะลดค่าความเค็มครับ เพื่อที่เราจะส่งเนี่ยไรมันจะได้ไม่ตายครับ หรือว่าลูกค้าฟาร์มที่มาเอาที่เรานะรับไปเนี่ยมันจะได้ยังอยู่ได้ครับ นะเออมันไม่ได้เค็มครับนะเออไม่ไม่ต้องอ่าไม่ต้องตกใจครับว่าเอ้ยเดี๋ยวปลากินไปแล้วปลาจะเป็นโรคไตอะไรประมาณนี้ครับมันไม่เป็นแบบนั้นนะครับนะเออแล้วก็ส่วนใหญ่ฟาร์มที่มาเอาเนี่ยก็มาเอาใช้กันทุกวันนะครับ ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับนะใช้กันมานานแล้ว อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สมาชิกใหม่ๆครับ ที่ว่ายังไม่เคยใช้ครับ ก็คงกลัวครับไม่แปลกครับนะเพราะว่ามันเป็นอะไรน้ำเค็ม อยู่ในน้ำเค็มครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือ การที่เขาอยู่ในน้ำเค็มเนี่ยไอ้พวกปรสิตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อย น้อยกว่าที่เอ่อมันจะอยู่ใน น้ำน้ำจืดเหมือนพวกไรแดงนะไรแดงเนี่ยอยู่น้ำจืดใช่ไหมถ้าเป็นกรณีที่เป็นน้ำขังเนี่ยมันก็จะมีพวกปรสิตนะหรือว่า อย่างอื่นปะปนนะครับนะเออแล้วมันก็ไม่ได้เป็นบ่อเลี้ยงเฉพาะเหมือนไรทะเลครับไรทะเลเนี่ยจะเป็นบ่อเลี้ยงเฉพาะเลยครับที่ผมทำนะ เออไม่มีอย่างอื่นเลยเลี้ยงไรทะเลเลยครับความเค็มที่ใช้เลี้ยงเขาเนี่ยก็ สามเท่าอ่ะของน้ำทะเลครับความเค็มนะครับนะพวกปรสิต อื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่กันไม่ค่อยได้ครับ เหมือนเวลาเราใช้น้ำเกลือล้างแผลอะไรประมาณนี้ครับนะมันเป็นการช่วยทำความสะอาดครับดังนั้นครับไรทะเลเนี่ยก็คืออ่ามันจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะสะอาดนะครับนะถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะครับนะอันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้ครับเพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะครับว่ามันเค็มไหมปลากินแล้วจะเป็นไตไหมครับนะมันจะดีไหมอะไรประมาณนี้ครับซึ่งจริงๆมันก็มีข้อมูลแบบนี้อยู่ใน Google นะครับนะลองไปเสิร์ชดูได้ครับมันไม่เค็มครับแล้วก็ก่อนจะส่งเนี่ยเรามีการแพ็ค อ่ามีการล้างนะมีลดการลดค่าความเค็มก่อนที่จะส่งให้แล้วด้วยครับทั้งแบบแช่แข็งแล้วแบบเป็นๆนะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่จะใช้ไรทะเลครับ